ไปเรียกกันเรียกมา
เรียกมาใครจะจับ เข้ามาให้หมดเข้ามา มันตามพ่อไป
ยอกจันโลก
อากง
ถ้าที่ใครจับงูได้บ้างแก้ตัว ตกคนจับไปกินกันเลยนะ ตัวใหญ่
ผมจะเข้าไปใกล้ปุ๊บเดี๋ยวมันหามันมองมึงมันมองหมามันมองมึงอยู่อะ
อากง
ก็
อยากไปอยากไปด้วย
หมาไล่งูได้อยู่แล้ว
มันมันล่าเลยแหละ แต่ว่าพวกนี้ไม่รู้
เขาเปรียวๆไงต้องออกมา
อากง
โป๊กพอแล้วโป๊ก
พาพาไปหน่อยดิ
เดี๋ยวไงท้อง
เดี๋ยวก็จะไปเออ
เดี๋ยวก็จะไปมั่ง
ไม่ต้องไม่ต้องไปเลย
อยู่ตรงนี้
ลงแดดมา
มีอยู่ข้างล่าง
ก็ทุกคนลงไปหมดดูดิแล้วเด็กไม่อยากจะลงไป
มีหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวแดดอยู่ ตอนนี้ของเฉย
เดี๋ยวมานี่
อากง
หมาเหรอ
ลูกหมาตัวไหนลูกหมาตัว
เป็นไปนี่ไปโรงพยาบาลเนี่ย บ้านแล้วโรงพยาบาลยังจะตายเลย
ไปเดินมา
ลูกหมาตัว
จะไปนะ
เออเดี๋ยวมันงูมันวิ่งเลยอย่าไปถ้ากับอากงต้องดูแลตัวเอง
เออ
เดี๋ยวมันเข้ามาถกเรียงนะ
อยู่กับ
เขาเห็นเด็ก
ก็ตัวจะเข้ามานี่แล้วไง
เข้ามานี่
เฮ้ยเอาด้วย
ซูมไปใกล้ๆอีกอ่ะ ฉันขอดู
ด้วยล่ะ
ไว้ตกน้ำไปหรือเปล่า
เอาจนได้
พี่อองคุณอา
มาดูแล้ว
หมามันดึงอย่าเลย
ดูนี่
เฮ้ยตายแน่
อากงลงมา
เสร็จแล้ว ตาย หมาแล้วดีแล้วล่ะโอ้ยเมื่อกี้มันโฉบหัวเลยอ่ะนี่หน้ามันหมาจ้องหัวอะไร ลีอองร้อนตรงนี้มันหลังอาม่าเดี๋ยวลีอองไม่สบายนะ
โอ้ยอยากไปไปแจกปุ๊กอ่ะ
ไปเจ็บปุ๊บเจ็บปุ๊บก็ไม่ดูลีอองหรอกนะ
ถึงเราปุ๊บวิ่งเดี๋ยววิ่งทันป่ะ
ลีอองวิ่งทันตายแล้วตายแล้วไม่กลัวแล้ว
เอา
อ่าลงมาพ่อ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 ลงมาพ่อลงมา
ไอ้พวกมันถ่ายตรงนี้เลย
พ่อถอยมาดิ
ตรงเสาอะ ตรงเสา ตรงเสาตรงเสาเออยังไม่ตายดักด้วยคนตรงเสาอะ ตรงเสา